O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราอยู่กับช่องปลาห้าทะเล วันนี้เราจะมาเล่น Roblox หนี dungeon กันนะครับ แป๊บรอเข้าแว็บเน็ตมัน ในวันนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้เราก็ ติดอยู่ในนี้เราก็กดเลย กระโดดอุ้ยข้างล่างมีลาวาด้วยนะครับ ระวัง แถวนี้มันเถื่อนครับ ช่วงนี้ เป็นหวัดอยู่นะครับ เป็นหวัด จากนั้นเราก็จะขึ้นไปเลย มันแบบหนี dungeon นะ ชื่อ map นะโอ้ย หนี dungeon โอ้ อี ระวังตก ดูนี่สิ คุณไม่มีหน้า โอเคเน็ตมันอาจจะ โอ้เล่นเราบอกนะ ไอ้อยู่เนี่ยไอ้ อุจจะวะ เบื่อ ลูกโลกบินได้ไอ้นี่หยุดดิยุงเนี่ย ขอโทษด้วยนะ มันตามผมไม่ทันหรอก ว่าแต่ อยากให้ผมเล่นแบบ อะไร บอกมา ต้องผู้ติดตามถึง20เท่านั้น ถึงจะเล่นต่อ ผู้ติดตามมันขึ้นเร็วนะ 2-3 วัน ขึ้นแล้ว ไหนดูช็อปซิ เราเป็นคน ตรงเราไม่มีเงินเติม ผ่านด่านแรกให้ได้ก่อน เดี๋ยวผมจะผ่านด่านแรกเฮ้ยแรกอย่างรวดเร็วแล้วผมขอตัดก่อน ปรากฏว่าตรงนี้แทบผ่านไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่นี่แทบผ่านไม่ได้ว้าวสุดยอด เอาบีง่ายๆมันเขียนไว้หน้าปกใครอยากเล่นก็ไปพิมพ์ภาษาอังกฤษเขียนว่าหนี dungeon นะ ซึ่ง โอ้ ปรากฏว่าไม่รอดวันนี้ไม่รอด เอ้ย เหนื่อยใจแล้ว แต่ผมมีภารกิจในวันนี้ก็ต้องเล่นด่านนี้ให้จบ ว้าว ท่านผู้ชมตอนนี้ มีเบคอนที่น่าจะเน็ตปิงอะนะ อยู่ขนาดผม นั้นผมไปเล่นแมปอื่นดีกว่าครับ ในตอนนี้เราก็เข้ามาใหม่กันแล้วนะครับ ตะกี้นี้เสียงนาฬิกามันเตือนนะครับ อีกเครื่องหนึ่งครับ เอ้ย โอเคครับ ไอ้แมปนี้มันเขียนว่าอะไรรู้ไหม มันเขียนว่าหนีอะไรรู้ไหมอันนั้นหนีนันเจียน อันนี้หนีอะไรรู้ไหมครับ หนีอะไรรู้ไหม หนีทันตแพทย์ งงกับชื่อมัน หนีทันตแพทย์ ต้องไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะเราบอก ซึ่งผมก็ไม่ได้เปลี่ยนรหัสนะ แต่งตัวใหม่ อันนี้ ตายพร้อมกันเลย ขนาดแรกยังไม่ผ่าน อาจจะสักประมาณ10 นาที เพราะขี้เกียจอัพโหลด YouTube มันต้องรอหลายชั่วโมงอยู่ในการอัดประมาณ10 นาทีอะ ตอนนั้นว่าจะลง14 นาทีอะ ตอนนี้เป็นหวัดนะ เอ้า อย่างที่พูดไปเลย เป็นหวัด ว่าไม่มีใครผ่านได้หรอก ด่านเนี้ย แต่ผมพลาดอะ เดี๋ยวตัดตอนผ่านเลยแล้วกัน ชอบตัด วันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ แต่ตอนที่รู้ๆ ในตอนนี้ผมก็ อึ๊บ เอ้ย yes yes โอ้ เหมือนนี่ มันคือเล่นไง กดก่อน กด อะไร กด B A U เฮ้ย เล่นไม่เป็น เพื่อทำ กด อะไร ผมอ่านภาษาอังกฤษเพราะผมไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษครับ เฮ้ย ไอคนนั้นมันเดินไปได้ ปุ่มอะไรอะคนลงอะ โอ้ย แล้วมันก็ไม่บอก เพิ่งสังเกตด้วยว่าข้างบนมันมีคำว่า เซิร์ฟเวอร์นิวเคลียร์กับค่าทั้งหมด มีไว้ทำไมนี่ โอ้ เข้าไปไม่ได้ด้วย อะไรมีอะไรเจอ ไม่มีหรอก นี่น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่าง โอ้โหอย่างแหลก เครื่องผมอาจจะแหลกนิดนึงนะ นี่ดิ เข้าร่วมกลุ่มติดตามเจ้าของเพื่อความฟรี เข้าร่วมกลุ่มติดตามเจ้าของ เพื่อความฟรี คุณลองดูข้างล่างมันเขียนอะไร ดูไปก่อน จุดค้างให้ดู ดูแล้วใช่ไหมโอเค อาจจะอ่านไม่หมดหรอก ตั้งใจอ่านแล้วกัน ไปละ ไม่อยากอ่านมันละ เฮ้ย คนละ อาคาปาที่ซ่อนอยู่ค้นหาเฮ้ยค้นหากุญแจที่ซ่อนอยู่เฮ้ย เกมนี้สนุกหน่อย มีให้หาด้วยนะประเด็นนะอุ้ย โอ้คนมันหล่อเดินเล่นๆนะเนาะ นะครับ โอ้โหคนมันหล่อ แมวน้ำมาหล่อครับ โอ้กุญแจบ้านใครวะเนี่ยตะกี้โคตรใหญ่อะ โอ้มันก็ไม่ได้ใหญ่นี่หว่ามันก็ ตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรช่วยบอกที แทนที่ผมรู้โอ้อันนี้ ผมได้วิธีนี้มาจาก YouTube ครับ ดูครับ ผู้ความสนุกครับผมจะไม่โกง ผมรู้แล้วว่าไปทางไหน อันนี้ผมจะไม่โกงครับ ถ่ายเล่นๆนะสีฟ้า อันน่ะไม่ใช่ อันนี้ใช่ วิธีโกงง่ายๆนะเวลานี้แค่บอกเด้อเคล็ดลับดิ โอเค อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเอาไปใช่ กลับไปเล่นใหม่หมดเลย เฮ้ยไม่ใช่เล่นใหม่สิ ไปทางนี้ สีแดง อันนี้ผมว่าไม่ใช่สีแดงเว้ย สีฟ้า สีฟ้าก็ไม่ใช่ว่ะคิดหนักเลย ทุกคน สีเขียว สีฟ้ามันไม่ออกโอ้ เอาไปทางเอา โง่เองครับ อู้ง่ายๆแบบออบบี้ชิวๆไม่ตายหรอก พูดเยอะแล้วเจ็บคอนิดๆนะ โอ้ย ทำไมมันไม่พูดสีเดียวเลยนะ พูดทีเดียวก็ได้ ไม่น่าด่าเกมเลยไม่ได้ด่าหรอกแค่ไม่น่าบ่นเลย ไม่ได้ด่าหรอก อู้ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่คือเวที ฮ่า เหนื่อยใจว่ะ โอเคมันจะ10 นาทีแล้ว นั้นผมขอ จะ ผมก็ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ ก็ถ้า10 นาทีเมื่อไหร่10 นาที30 วิแล้วกัน เพราะอะไรครับ เพราะ ขี้เกียจตัดด้วย อาจจะตัดน้อย นิดนิด เข้าใจผมด้วย อยากรู้จริงๆมันคืออะไรอะตัว
ประเทศอะไรที่มีเพื่อนบ้านเยอะที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ บราซิลเป็นประเทศที่มีชายแดนเชื่อมต่อกับ
คืออะไรอะ มันไม่มีอะไรครับเมื่อกี้เนี้ย ก็คือเกมนี้สร้างมาเพื่อ คนฝึกสมาธิ ไม่ใช่อย่างผมไม่ฝึกสมาธิหรอกครับ หุยมันเกือบ30 วิเดี๋ยวค่อยต่อ part 2เลยมั้ง เฮ้ย ไม่มี part 2หรอก ให้จบเลยวันเนี้ย จบเลยเดี๋ยวผมจะรีบแล้ว พบ ตัดเลยไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดเขาอยากรู้แน่เลย เอ๊ะทำไมคนนั้น ทะลุได้ จำได้ไหม ด่านที่หนี dungeon น่ะ นั่นแหละ ไม่รอด ตอนนี้จะรอดไหมถามจริง มันจะไม่มีการโมโหนะ <coughs> ที่เห็นผมพูดเสียงดังเพราะว่าผมใช้แอปอัดเสียงอันนี้นะเดี๋ยวโชว์ให้ดู อันนี้ เอาไปอยู่นี่ โอเคแอปนี้อาจจะไม่ค่อยเนียน แต่ในอนาคตผมอาจจะไม่ต้องตะโกนก็ได้ ทุกคนให้แมวน้ำ10 เต็ม 10 เต็มเท่าไหร่ครับแมวน้ำตัวนี้น่ารักมาก มึงรู้ไหมครับพี่เสียเวลา ฮะ ผมขึ้นผิดด้านครับพี่น้อง เฮ้ ขึ้นผิดด้านครับเสียมันสมาธินิดนึง เอ๊ะ เดี๋ยว ผมขอถามจริง ป้ายมันเป็นอย่างนั้นแล้วคนจะเข้าโรงพยาบาลทำไมหน้าหมอโคตรโหดร้ายและคนเขาจะเข้าไปทำไมวะ ไม่เชื่อดูครับ เป็นอะไรเนี่ยไอ้คนนี้ก็
ผู้ติดตาม19 คนเหลือ
ฮะ ในวันนี้ผมก็จะมา เล่นต่อนะ ตะกี้พี่ชายให้ดูช่องตัวเอง ว่า 19 คนแล้วตอนนี้ ถ้าผมครบเมื่อไหร่ ผมจะฉลอง ฉลองด้วยการอะไรรู้ไหม ถ้าสักประมาณ 100 คนแล้วใช่ไหม ผมจะฉลองอะไรรู้ไหม ฉลอง เต้น เต้นเท่าไหร่รู้ไหม ไม่เต้นสิไม่เต้น ผมต้องเล่น Roblox นานถึง 20 นาที เป็นสถิติแรกของผมเลย ถ้าครบ 20เอ้ยไม่ใช่ ถ้าครบ 30 ใช่ไหม ผมจะทำอะไรเป็นอย่างแรกรู้ไหม เฮ้ยได้ 20 แล้วจัง
กดติดตามคนที่20
ผมห้ามเลยขี้เกียจเล่นละ bye นะทุกคน bye โชคดี เรียนได้เกรด4ละ สอบผ่าน โอเค ขอให้ผมด้วย bye โอเค bye โอเค bye โอเคนะ bye ผมชื่อ V790 นะ add มาได้ เออ โอเค